ในยุคดอกเบี้ยต่ำ คนมองหาอะไรที่ให้ผลตอบแทนสูง ทำให้มิจฉาชีพฉวยโอกาสใช้ผลิตภัณฑ์ลงทุนต่างๆ มาหลอกชวนลงทุน กลต.อยากให้ประชาชนรู้ทัน ไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ รู้จักระมัดระวังตนเอง จึงจัดทำเว็บไซต์จำลองรูปแบบการชักชวนลงทุนที่พบบ่อย โดยเรียนรู้ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เลือกเมนู ผู้ลงทุน หัวข้อ ระวังถูกหลอกให้ลงทุน จะพบเว็บไซต์แนะนำกลโกงการลงทุนที่คุณต้องรู้ ในผลิตภัณฑ์การลงทุน สี่ รูปแบบ ได้แก่ กองทุนรวม กลโกงลงทุนรูปแบบหนึ่ง คือชักชวนให้ลงทุนในกองทุนรวม ภายในเว็บไซต์หลอกชักชวนลงทุนในกองทุนรวม จะทำให้ดูน่าเชื่อถือ คล้ายกับเว็บไซต์ของบริษัทหลักทรัพย์จัดการลงทุนที่ได้รับอนุญาตจากกลต.โดยมิจฉาชีพมักดึงดูดใจด้วยการเสนอผลตอบแทนที่สูงเกินจริง เช่น ถ้าลงทุนจะได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน หรือบอกว่ากองทุนรวมนี้จะสร้างผลตอบแทนได้เฉลี่ยสูงสุดถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีการให้เงินพิเศษถ้าสามารถชวนคนมาลงทุนด้วยได้ แถมมีการรับประกันผลตอบแทนว่ากำไรแน่ๆ และมักอวดอ้างความเป็นมืออาชีพของผู้จัดการกองทุน รวมถึงอ้างว่าได้รับอนุญาตให้ขายจากหน่วยงานกำกับดูแล ระดมทุน crowdfunding กลโกงหลอกชักชวนระดมทุนใน crowdfunding หน้าเว็บไซต์ที่หลอกชักชวนระดมทุนใน crowdfunding มักจะทำเป็นเว็บไซต์ให้ดูเหมือนกับเว็บไซต์ระดมทุนใน crowdfunding ของจริง โดยเว็บไซต์หลอกชักชวนระดมทุนใน crowdfunding มักมีลักษณะคล้ายๆกันคือ มีข้อความโฆษณาเกินความเป็นจริง ไม่ว่าจะรับประกันผลตอบแทน หรือให้ผลตอบแทนที่สูงผิดปกติ ให้โอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัว หรือบัญชีของบริษัท ทั้งที่จริงๆแล้ว การลงทุนใน crowdfunding จะต้องดำเนินการผ่าน Funding Portal ที่ได้รับอนุญาตจากกลต.มีเวลานับถอยหลังเพื่อเร่งรัดให้ตัดสินใจ และมักใช้รูปบุคคลมีชื่อเสียง มาแอบอ้างว่าเป็นผู้ก่อตั้ง อ้างว่าได้รับความเห็นชอบจากหน่วยงานกำกับดูแล เทรดคริปโต กลโกงลงทุนในรูปแบบที่ชักชวนให้เทรดคริปโตหรือเหรียญดิจิทัล มิจฉาชีพมักทำเว็บไซต์ให้ใกล้เคียงกับเว็บไซต์เทรดคริปโต และใช้วิธีเหล่านี้ในการหลอกชวนลงทุน เช่น มีข้อความรับประกันผลตอบแทน และเสนอผลตอบแทนที่สูงเกินจริง เช่นการันตีให้ผลตอบแทน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในหนึ่งเดือน บอกว่ามีระบบอัจฉริยะที่ทำให้ผู้ลงทุนไม่ต้องติดตามการลงทุนด้วยตัวเอง หากชวนเพื่อนมาลงทุนจะได้รับเหรียญเพิ่มเติม ทำให้ดูน่าเชื่อถือ โดยให้ซื้อคริปโตผ่าน Exchange ที่ได้รับอนุญาตจากกลต.
จากนั้นจึงให้โอนคริปโตเข้าเว็บไซต์ปลอมที่อ้างว่าเทรดด้วยบอท โค้ชสอนรวยรับลงทุน กลโกงหลอกชักชวนให้อบรมกับคอร์สสอนลงทุน หน้าเว็บไซต์จะชักชวนให้ลงคอร์สเรียนการลงทุน หรือให้เงินโค้ชไปลงทุนให้ มักแสดงตัวอย่างรูปและโฆษณา ที่ชวนให้เชื่อได้ว่า เรียนแล้วจะประสบความสำเร็จในการลงทุน รวมถึงให้จ่ายเงินเพื่อเข้ากรุ๊ปไลน์ใบ้หุ้นเด็ด แถมรับประกันผลตอบแทนเมื่อสมัครเรียน หรือฝากเงินให้โค้ชลงทุนให้ เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อกลโกงและการหลอกชักชวนลงทุน เรียนรู้รูปแบบการชักชวนลงทุนในผลิตภัณฑ์ทางการเงินอื่นๆเพิ่มเติม ได้ที่เว็บไซต์ เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช กลต.ดูแลตลาดทุนเพื่อให้คุณมั่นใจ โทร หนึ่งสองศูนย์เจ็ด